สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนลุงอิดก็จะพามาดู การ บ่มท่อนพันธุ์ อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ย ก็ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ จะเห็นว่า มันจะออกหนอนะครับ นี่ฮะหนอมัน ออกหนอแล้วก็ราก เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมองเห็นค่อนข้าง ชัดเจนกว่า การบ่มโดยใช้ เอาท่อนพันธุ์ใส่ใน กระสอบปุ๋ยนะครับ แล้วก็รดน้ำ อันนี้ก็คือเรา รวบนะครับ รวบเอาท่อนพันธุ์ จะกี่ท่อนก็แล้วแต่นะครับ ให้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ ใช้ ยางติ้วนะฮะรัดหรือว่าใช้ปอฟางก็ได้มัดนะครับ แล้วก็ เอาแช่ลงไป ให้ท่วมน้ำประมาณสัก ประมาณนี้ก็ได้ ครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือว่า พูดง่ายๆก็ ให้ท่วมข้อมันนะครับ แล้วก็ วางลงไป นะครับ ใส่น้ำลงไป จะใช้แบบ เป็นกะละมังหรือเป็นครุถังเป็นปี๊บอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ก็ง่ายๆ ทิ้งไว้ สัก 4-5 วันหรือสัปดาห์หนึ่งก็แล้วแต่ อันนี้ผมได้ 3 วันแล้วนะครับ 3 วันแล้วออกมาขนาดนี้ นะฮะ วิธีการก็คือ นำเอาท่อนพันธุ์นะครับ มารวมกัน โดยใช้ ปลายเนี่ยมันชี้ขึ้นนะครับ ท่อนพันแต่ละท่อนเนี่ย แล้วรวบ ด้วยการมัดแล้วก็วางลงไป ใส่น้ำ แล้วก็เอา มาวางไว้ที่ร่มนะครับ ท่อนพันก็จะ ดูดน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ รวมทั้ง มีสารอาหารอยู่ในลำต้นของมันที่เหลือบ้างอยู่แล้วก็ ทำให้มันสามารถที่จะ หน่อมันเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ เห็นไหม เวลาเรานำไปปลูกปั๊บ เปอร์เซ็นต์การรอดนะครับ ก็จะ ว่าดีนะครับ ดีกว่า ผมใช้คำพูดว่าดีกว่าการ ใส่ปุ๋ยหมัก ไม่ใช่ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ ตรวจสอบปุ๋ยแล้วก็บ่มนะครับ เพราะว่าผมลองทำดูแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่า ผมใส่กระสอบปุ๋ยบ่มนะครับ ช่วงนั้น แต่ว่าก็เกิด 100% เหมือนกันนะแต่ว่าของ ต้นพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยมันเกิดไม่ครบทุกหลุมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารากมันยังออกไม่เยอะ ผมใช้เวลาแค่3 วันนะครับช่วงนั้น ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องต่อไปนี้ใช้เวลานานขึ้นนะครับ จะลองสัก10 วันไปดูจะเป็นยังไงนะครับ พวกหน่ออะไรมันขึ้นมาเต็ม ก็จะทำให้ อัตราการเกิดหรือการรอดเนี่ย สูงมากนะครับ อาจจะถึง 100% อันนี้เป็น หญ้าเนเปียปักช่องนะครับ หญ้าเนเปียปักช่อง ผมก็ลองอีกนะครับโดยการนำ ท่อนพันธุ์ข้อเดียวนะครับข้อเดียวมาลองดู ว่ามันจะ ขึ้นไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ข้อเดียว แต่ส่วนที่เหลือทั้งหมด ประมาณ230 ท่อนเนี่ยอันนี้เป็น2ข้อ ขึ้นไปนะครับ2ข้อขึ้นไป นะครับมาลองทำดู ตรงนี้ว่า จะได้ผลยังไงบ้างนะครับ200ขึ้นไป ยังไงก็ ลองติดตามดูนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยว ยาเนเปียปักช่องลงเสร็จแล้วก็ น่าจะอีกสัก 2-3 สัปดาห์นะครับผมจะเอา นรกจักรพรรดิมาลงตอนนี้ก็ได้ท่อนพันธุ์ 3-4 ชนิดนะครับ ก็น่าจะ ถือว่าก็น่าจะ โอเคนะครับว่า ทาง บ้านสวนลุงอิดของเราเนี่ยมี ท่อนพันธุ์สำหรับ นำไปปลูกนะครับให้เพื่อนๆนำไปปลูกเพื่อ ใช้เลี้ยงสัตว์นะครับ วัวควาย ไก่เป็ดหมูแพะแกะนะครับ แม้แต่ช้างก็แล้วแต่นะฮะเนี่ย ครบ นะครับ 3-4 ชนิดไม่ครบนะฮะมันก็จริงๆแล้วหญ้าเนี่ยมันมีหลายชนิดอาจเป็น10 ชนิด แต่ของพันธุ์หญ้าของเราเนี่ยจะเอาที่สำคัญประมาณ 3-4 ชนิดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืม กด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งที่ ช่อง บ้านสวนลุงอิดนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ